ผมเข้าใจครับว่าลูกหลานไทย คนไทยเยอะไม่มีทุนที่จะเรียนนะครับไม่มีทุนที่จะเรียนนะครับ แต่ที่มีคนมาพูดว่าเด็กคนนี้เรียนดีได้เกรด4น่าจะให้ทุนเรียนฟรีโอ้ยท่านอย่าไปใจเมตตาอย่างนั้นเลยนะครับ เมตตากับคนไทยกับลูกหลานคนไทยก่อนดีกว่านะครับก่อนจะไปเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับประเทศเพื่อนบ้านเขาเนี่ย เพราะ เงินที่เอาไปเปิดโรงเรียนเงินที่ไปเป็นเงินเดือนครู เงินภาษีประชาชนคนไทยนะครับ เงินภาษีประชาชนคนไทยนะครับจะใช้จะจ่ายอะไรเนี่ยก็ต้องคิดถึงหัวอกคนไทย คนที่เขาเสียภาษี ท่านอาจจะบอกชาวบ้านยากจนอยู่บ้านนอกไม่ได้เสียภาษีเขาเสียภาษีทางอ้อมให้แก่รัฐเหมือนกันเขาไปซื้อมาม่าซองหนึ่งซื้อน้ำปลาขวดหนึ่งเขาคิดภาษีไปแล้วประชาชนคนไทยต้องซื้อน้ำปลาซื้อมาม่าแพงซื้อน้ำตาลแพงอันนั้นน่ะเขาเสียภาษีครับ แล้วมันก็เอามาเป็น เอาไปตั้งโรงเรียน เอาไปเป็นเงินเดือนให้ข้าราชการ เพราะฉะนั้นจะพูดอะไรเนี่ยก็ขอให้คิดถึงหัวอกคนไทยก่อนนะครับ ผมเองไม่ได้อคติ นะครับเด็ก ไร้เดียงสาครับ เด็กอายุต่ำกว่า15กระทำความผิดอาญา แม้แต่ไปก่อเหตุ เหมือนกับไอ้เด็ก อายุ 14-15 ปีกฎหมายเขาบอกว่าศาลจะกำหนดอัตราโทษไว้เท่าไหร่ก็ได้นะครับ มันต้องตำรวจมันจำเป็นนะครับมันยืนอยู่ทางสองแพร่งไม่ทำก็ไม่ได้ไม่ทำเดี๋ยวเขาแจ้งความอีกครับไม่ทำเดี๋ยวเขาแจ้งความว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ก็ขอให้ท่านเข้าใจตำรวจด้วยนะครับก็ชี้แจงแทน ตำรวจที่จังหวัดสุรินทร์ด้วยนะครับ ว่าตำรวจเขาทำหน้าที่ถูกต้องเขาแล้วนะครับผมรู้นะครับ ความเห็นมันก็แยกเป็นสองฝ่ายนะครับมึงเป็นลูกหลานเขมรมึงก็กลับไปประเทศนั้น มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับแต่ว่า มันมีหลักกติกาสากลซึ่งเรา ร่วมอยู่ด้วยนะครับว่าการจะกระทำต่อเด็กเนี่ย มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนฮะ ต้องเป็นไปตามขั้นตอนอาจจะส่งแม่เขาก่อน แม่กลับไปก่อนการที่จะไปพากแม่กับลูกนี่ก็ไม่ได้นะผิดหลักอีกนะครับมันละเอียดอ่อนนะครับแต่ผมว่า ตอนนี้นะ ก็สงสารเด็กครับสงสารเด็กครับก็ต้องหาทางครับต้องเข้าเมืองให้ถูกต้องตามกฎหมายครับ